คนที่เลือกประธานาธิบดีบองบองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นคนหนุ่มสาว อายุถ้าจะเปรียบเทียบของไทยก็พวกเขาอาจจะต่ำกว่า 30 แต่กรณีของไทยนี่อาจจะหนุ่มกว่านะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าคนที่สนับสนุนบองบองเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้ผ่านประสบการณ์ของอดีตของคุณพ่อ ฉะนั้นเวลายุทธวิธีการหาเสียงของบองบองนี่ฉลาดมาก เพราะว่าเขาจะเลือกเน้นบางเรื่องที่พ่อเขาทำได้ดี เขาจะใช้คำว่าเป็น Golden Era เป็นช่วงทองของฟิลิปปินส์นะครับ คือเลือกสรรนะครับสิ่งที่ประชาชนจำได้หรือรุ่นปู่ย่าตายายจำได้ ไม่พูดถึงเรื่อง เลวร้ายนะครับ เรื่องคอร์รัปชันอะไรทำนองนี้นะไม่ลบประวัติศาสตร์ เพียงแต่ว่าเลือกหยิบเอาประวัติศาสตร์ที่มีผลดี แล้วก็เขาไม่อยากลบเพราะว่าตระกูลของมาร์กอสเป็นตระกูลยาว แต่ละตระกูลเนี่ยมันมีประวัติมาเหมือนกับของไทยมีบ้านใหญ่ อันนั้นเป็นประเด็นแรก ประเด็นที่2เนี่ยน่าสนใจก็คือ issue ซึ่งทางกลุ่มของบองบองเนี่ยเกี่ยวกับปากท้อง เพราะว่าประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นประเทศที่เป็นปัญหาใหญ่ รู้สึกว่าเป็นประเทศเดียวที่เรียกว่ามีแรงงานไปทำงานต่างประเทศมากที่สุดในอาเซียนคือประมาณ 11 ล้านคนนะครับไปทุกแห่งทั่วโลกนะครับสิ่งที่บองบองฉลาดอีกประเด็นหนึ่งคือว่าเขาสามารถสื่อข้อความเหล่านี้ผ่านโซเชียลมีเดียคนฟิลิปปินส์เป็นคนชอบสื่อสารนะครับ ฉะนั้นฟิลิปปินส์เนี่ยจะเป็นประเทศที่เรียกว่าก้าวไกลที่สุดในการใช้แอปพลิเคชันการ target ประเด็นนี้ทำให้บองบองเนี่ยได้รับความนิยม ช่วงหาเสียงเนี่ยเขาจะไม่ได้ข่าวจากกลุ่มของประธานาธิบดีบองบองเลย เพราะว่าเขาจะให้แต่กลุ่มของโซเชียลมีเดียบล็อกเกอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเขาได้วางตัวไว้ ฉะนั้นข่าวอะไรต่างๆนี่จะออกจากกลุ่มพวกนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่ 3 ในกรณีของฟิลิปปินส์เนี่ยซึ่งจะต่างจากของไทยก็คือว่ามีตัวเลือกรองประธานาธิบดีที่มีคนรู้จักเคยเป็นคู่แข่งมาแล้ว ไม่ต้องแนะนำ